สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะเพิ่งจะนึ่งข้าวนะคะ โอ้เกือบเจ็ดโมงแล้วนะคะ รถมาส่งน้ำแข็งแล้วนะคะ เพราะว่าเราแช่ข้าว อ่าตอนตีห้ากว่านะคะ ก็รอให้ข้าวมันเปื่อย นิดหนึ่งนะคะ เราค่อยมา นึ่งนะคะ ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเจ้าก็มีนะคะ วันนี้อากาศหนาวเย็นนะคะ เอฟ ซี นะแต่ว่าแดดเริ่มที่จะออกแล้วนะคะ เริ่มมีแดดนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่ากับข้าว นะคะ แกงอ่อมเครื่องในเมื่อคืนนะคะ ยังเหลืออยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าเหลือเราก็จะมาอุ่นนะคะ นึ่งข้าวแล้วหน่อไม้นะคะ ต้ม ไว้นะคะ เดี๋ยวค่อยต้มอีกเนาะอุ่นไว้อีกนะคะ เอฟ ซี แต่จริงๆมันก็น่าจะจืดแล้วล่ะ เพราะว่าภาษาต้มไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ มาเมื่อเช้านี้ก็เปลี่ยนเนาะเอาน้ำออกแล้วก็ใส่น้ำใหม่ ต้มใหม่นะคะ ก็จะคั้นนะคะ ผักนะคะ ผักกาดเขียวปลีนะคะ ภาษา ทำเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวล้างกะละมังดีๆ แล้วก็มา คั้นเกลือนะคะ เดี๋ยวภาษาต้องเอาไปล้างน้ำก่อนนะคะ ก่อนที่จะคั้นนะคะ ผักกาดเขียวปลีนะคะ ธรรมชาติเลยเนาะไม่มีสารพิษนะคะ เอฟ ซี บงเต็มเลยนะคะ บรรยากาศหนาวหนาวเมื่อวานก็รดน้ำต้นไม้ไปแล้วนะคะ วันนี้ก็งดก่อนนะคะ เดี๋ยวโอ้ภาษาเปิดน้ำใส่ถังก่อนนะ เพราะว่าน้ำใช้หมดเนาะก็เหลือโอ่งที่ยังไม่ได้ล้างนะคะ เปิดน้ำใส่ก่อน ไก่นี่ก็ขวงคักน้ำหาขี่ใส่สายยาง โอ้ เป็นเพียเต็มเลย ไม่รู้จะเป็นดอกหรือไม่รู้จะเป็นยอดนะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็จะเป็น ลิ้นจี่นะคะ นี่ค่ะลิ้นจี่อันนี้พันนอพอ อ่าอย่างเนาะนครพนมนะคะ มะม่วงนะก็กำลังออกดอกนะคะ เอฟ ซี แดดเริ่มนะคะแดดเริ่มออกแล้วนะคะ แดดออกอากาศก็จะอุ่นขึ้นนะคะ น้ำแข็ง สองวันนะคะสองวันต่อกระสอบนะคะคุณใบไม้ปลิวเต็มเลย มาแล้ว ยุบจิบยุบจิบนะกินหัวอาหารกันนะคะ เอฟ ซี อืมตัวใหญ่ก็มีนะคะ ตัวใหญ่ตัวเล็กนะเพราะว่ามันก็ออกลูกมาเรื่อยๆนะ ปลาหางนกยูงนะคะ โอ้ยลุกจากกองไฟก็หนาวเย็นนะคะ เอฟ ซี นะก็มีหมอกนะคะวันนี้นะคะ อากาศหนาว แคร่นะคะมีที่สายข้าวนะคะ ขึ้นอายแล้วข้าวก็จะสุกแล้วนะคะ
อ่าบอก เอ้ย ของขวัญแบบใหม่ สแกนนะคะ เทคโนโลยีแบบใหม่ อ่า ตกลงกดยืนยัน อ๋อ เต้งมัง สวิตเซอร์แลนด์ เออ ด่วนกลางดึก
ข้าวสุกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูเนาะจะทำอะไรกับข้าวนะคะ เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ